สวัสดีครับผมมานพ Product Genius นิสสัน บี ที เอ ออโต้ วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์นิสสัน นาวาร่านะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้ก็คือราคาจะอยู่ที่หกแสนเก้าพันบาทนะครับตัวนี้ราคา หกแสนเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะครับการดีไซน์ออกแบบไฟหน้าก็คือจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับกระจังหน้าคือดีไซน์มาใหม่กระจังหน้าเป็นแบบ interlock นะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็ ด้านหน้าออกแบบดีไซน์ ดูสวยงามและดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยนะครับตัวนี้ อันนี้พอดีจะส่งมอบรถให้ลูกค้าก็คือตัวนี้จะเปลี่ยนล้อแม็ก ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับขอบสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ อ่าล้อแม็กนี่ก็คือพอดีกับอ่าตัวรถเลยนะครับไม่ยื่นออกมาเลยนะครับตัวนี้ อ่าส่วนกระจกมองข้างกระจกมองข้างตัวนี้ก็คืออ่าจะเป็นสีสีดำนะครับ นะครับ อ่า เนี่ยเปลี่ยนล้อแม็กขอบสิบแปดให้ลูกค้าเลยครับตัวนี้ อ่ามาดูข้างหลังนะครับตัวนี้ไฟท้ายไฟท้ายก็จะดูขนาดใหญ่สวยงามนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมีกันชนกันชนหลังมาด้วยนะครับตัวนี้ ติดตั้งให้ลูกค้า ด้วยนะครับจากศูนย์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยนะครับ ในส่วนของกุญแจ กุญแจจะมีกุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ มีสองดอกนะครับตัวนี้ เนี่ย กุญแจเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลย เนี่ย ภายในนะครับตัวนี้กระจกกระจกจะเป็นอ่ะ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ เนี่ยกระจกด้านข้างก็คืออ่า แบบไฟฟ้านะครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูภายในรถกันเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันเลยนะครับพวงมาลัยของนิสสันนาวาร่าตัวนี้ก็คือดีไซน์มาใหม่นะครับทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ารุ่นนี้ก็คืออ่าพวงมาลัยปรับขึ้นลงได้นะครับตัวนี้ อ่า ส่วนหน้าจอหน้าจอเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ อ่าในส่วนของหน้าจอแสดงผลตัวนี้นะครับก็จะมีเข็มวัดรอบแล้วก็หน้าบัตรก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ อ่าส่วนตัวนี้จอเครื่องเสียงนะครับตัวตัวจอเครื่องเสียงก็จะเป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับแบบทัชสกรีนนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้ นะ เชื่อมต่อบลูทูธ login ได้ อ่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้นะครับ ตัวนี้ อ่าส่วนแอร์ก็คือจะเป็นแอร์ปรับระดับได้สาม สามเบอร์นะครับสี่เบอร์สี่เบอร์ นะครับแล้วก็ เนี่ยตัวนี้เป็นช่องปรับแอร์นะครับ แล้วก็มีปุ่มตัว power charger ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับหรือที่ ต่อบุหรี่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี อ่าเวลาฟังเพลงเสียบได้ ล็อกอินแล้วก็มาเสียบข้างบนนะครับตัวนี้ ส่วนในส่วนของเกียร์ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาขนาด อ่าหก speed ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed มีเกียร์ถอยหลัง อ่าเกียร์ถอยหลังต้องกดลงนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็จะมีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำได้สองที่ด้วยตัวนะนะครับตรงนี้ ในส่วนของคอนโซล เนี่ยคอนโซลก็จะมี ตัวที่ชาร์จโทรศัพท์อ่าช่องเสียบ ยู เอส บี และมีอ่าช่องชาร์จแบตแบบ Type C ด้วยนะครับแบบชาร์จเร็วนะครับตัวนี้แล้วก็มีไฟ สิบสอง โวลต์อยู่ด้านนี้นะครับ power charger นะครับ อ่า ส่วนกระจก กระจกตัวนี้ก็คือ เป็นกระจกแบบตัดแสงด้วยนะครับเนี่ย เราจะตัดแสงตอนกลางคืนรถข้างหลังได้ด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น ที่บังแดดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับตัวนี้ อ่าเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเทอร์โบนะครับตัวนี้อ่าแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสอง นิวตันเมตรนะครับตัวนี้ อ่า ข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คืออัตราเร่งดี การออกตัวดีนะครับก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้ากันนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้านะครับตัวนี้ อ่า ด้านหน้านะครับแผงประตูแผงประตูด้านข้างจะ บุด้วยวัสดุนุ่มนะครับตัวนี้มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำใส่เอกสารด้านข้างได้นะครับ อ่าเวลาขึ้นลง สะดวกสบายนะครับมีที่จับยึดตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับสองที่นะครับ อ่าแล้วก็มีที่บังแดดด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีช่องใส่เอกสาร อยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้ เบาะปรับเลื่อนได้เอนได้นะครับตัวนี้ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกัน ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะแคปนะครับ นี่ ใส่ให้ลูกค้านะครับเบาะแคปจะเป็นสีดำแล้วก็จะตัวนี้จะมี อ่าแอร์ด้านหลังด้วย นะครับเพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับแอร์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมี แม่แรงเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ในนิสสันนาวาร่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกระบะท้ายด้านหลังกันเลย นะครับ ส่วนน้ำมันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตัวนี้เติมดีเซลนะครับ อ่ารองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับตัวนี้สามารถเติมได้นะครับ อ่า ในส่วนกระบะท้ายนะครับเนี่ยกระบะท้ายก็กว้าง อ่าบรรทุกของได้เยอะนะครับเนี่ยกว้างและลึกนะครับตัวนี้ นะครับกระบะท้ายเปิดปิดง่ายครับ ครับในส่วนของอ่านิสสันนาวาร่ารุ่นนี้ผมก็จะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ อ่า หกแสนเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่ารุ่นแคปรุ่น เอส แอล นะครับ หก เอ็ม ที นะครับเผื่อท่านใดสนใจยังไงก็สามารถโทรสอบถามผมได้เลยนะครับมานพเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับหรือติดต่อติดต่อผมทางช่อง มานพนิสสันหรือช่อง YouTube มานพนิสสันได้เลยนะครับในส่วนนี้ผมก็ขอลาก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ